สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นดำเนินการตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เพื่อขับเคลื่อนงานตามภารกิจและนโยบายสำคัญของกรมพัฒนาชุมชนประจำปีงบประมาณ 2568 เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงแรมราชาวดีรีสอร์ทขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากนายประจวบรักแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี นางจิรภาเชื้อดวงผุยพัฒนาการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า ตามที่จังหวัดขอนแก่นได้อนุมัติให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและเจ้าที่พัฒนาชุมชน เพื่อขับเคลื่อนงานตามภารกิจและนโยบายสำคัญของกรมพัฒนาชุมชนประจำปี 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะกระบวนทัศน์ให้บุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น มีองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจและนโยบายสำคัญของกรมพัฒนาชุมชนประจำปีงบประมาณ 2568 และกำหนดแผนการขับเคลื่อนงานตามภารกิจและนโยบายสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยข้าราชการในสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพนักงานราชการลูกจ้างและอาสาพัฒนาหรืออสพ.รวมทั้งสิ้น 175 คน เรามาฟังบทสัมภาษณ์นางจิรภาเชื้อดวงผุยพัฒนาการจังหวัดขอนแก่นเชิญครับ
ดิฉันจิรภาเชื้อดงผุยค่ะพนักงานจังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นเรามีกิจกรรมในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นทั้ง 157 ท่านค่ะเพื่อวัตถุประสงค์ในการเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนงานซึ่งเป็นกลไกหลักสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนและก็จังหวัดขอนแก่นเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะในวันนี้จะประกอบด้วยกิจกรรมในภาควิชาการในภาคเช้านะคะจะเป็นการ ชี้แจงแนวทางและทำความเข้าใจเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการขับเคลื่อนงานในปี 2568 โดยมีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนนะคะแล้วก็พนักงานจังหวัดประกอบด้วยผอ.กลุ่มอีกทั้ง4กลุ่มร่วมเป็นวิทยากรค่ะในภาคบ่ายนะคะเรามีการประชุมในเรื่องของกองทุนสวัสดิการข้าราชการพัฒนาชุมชนนะคะเพื่อเป็นกองทุนในการสนับสนุนนะคะการดำรงชีวิตของข้าราชการพัฒนาชุมชนและจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมแข่งขันกีฬานะครับซึ่งเป็นประเพณีทุกปีเราจะสร้างความสัมพันธ์อันดีในองค์กรด้วยใช้กีฬาเป็นสื่อสัมพันธ์ในการสร้างความ รักความสามัคคีในองค์กรค่ะและตกพักเย็นนะคะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เราก็จะมีการสังสรรค์เล็กน้อยนะคะมีข้าราชการพัฒนาชุมชนปัจจุบันมีข้าราชการบำนาญนะคะร่วมทำให้พี่น้องชาวพช.รู้จักกันทั้งข้าราชการปัจจุบันและข้าราชการบำนาญค่ะกิจกรรมแบบนี้เราจะจัดเป็นประจำทุกปีนะคะเพื่อสร้างองค์กรที่เป็นองค์กรที่เป็นองค์กรที่มีความพร้อมสำหรับการขับเคลื่อนงานที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและก็นโยบายสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนที่สำคัญที่สุดเป็นนโยบายสำคัญของท่านผู้ว่าการจังหวัดในการสร้างความผาสุกให้กับพี่น้องชาวขอนแก่นค่ะ
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน